รอนางแต่งหน้ามาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เป็นชั่วโมงแล้วจริงๆอ่ะ แค่จะไปเป็นเพื่อน เอ่อออกบูธที่เซ็นทรัลเป็นชั่วโมงแล้วนะ จะเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
<laughs> นี่ใครเป็นสิวอ่ะ ดูสิ ไม่เคยเป็นสิวเลยนะ นานๆทีจะเป็นสิว
ใช่ ทาทาทา โฟร์ ดี มันจะได้วิ้งวิ้ง
ดูหมีมีติ้งกาด้วยอะ เห็นไหม ทาให้หน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวสวย
ทาให้หน่อยเร็ว ขอสวยหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวสวยเกิน
<laughs> เร็วๆ ขอสวยหน่อย
ไม่เอา
เร็วๆ เร็วๆ
ไปรองพื้นไป
<laughs> อีกกี่นาทีเสร็จคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจริงๆนะ
จริง
จุ๊บไปกล้องเร็ว จุ๊บไปกล้องเร็ว
จุ๊บไปนี้ด้วย
เออไปแล้ว